ข่าวด่วนทุกคน แฟนๆหมอลำแห่ส่งกำลังใจนะครับหลังทราบข่าวแม่นกน้อยอุไรพรเสียงอีสานเกิดอุบัติเหตุรถพลิกคว่ำครับเส้นภูเขาทองเมวดีหลังจากกลับมาจากงานที่จังหวัดอุบลราชธานีมุ่งสู่จังหวัดอุดรอาการแม่ตอนนี้นะครับมีคิ้วแตกบวมไหปลาร้าเนี่ยหักครับแม่นกน้อยอุไรพรมีสติดีนะครับท่ามกลางแฟนๆครับทุกคนที่เข้าไปส่งกำลังใจขอให้พระคุ้มครองคุณแม่นั่นเองนะครับวันนี้มาอัปเดตอาการของแม่นกน้อยอุไรพรนะครับซึ่งคนใกล้ชิดเนี่ยออกมาเปิดเผยว่าอัปเดตอาการนะคะเวลาประมาณตี 3กำลังเดินทางกลับจังหวัดอุดรเกิดอุบัติเหตุนะครับเสียหลักรถเนี่ยพลิกคว่ำแม่นกน้อยครับทุกคนไหปลาร้าหักและกระดูกตรงเบ้าตาเนี่ยแตกส่วนน้องเบลผู้ติดตามนะครับมีอาการคางแตกเจ็บที่ขาและมีแผลตามตัวเพราะกระจกบาดนะครับแม่เมย์นะครับเจ็บจากแรงกระแทกและกำลังพักฟื้นนั่นเองครับทุกคนตอนนี้ทุกคนปลอดภัยกลับไปรักษาตัวที่จังหวัดอุดรธานีค่ะแม่นกน้อยพ่อหลอดครับทุกคนก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวเช่นเดียวกันนะครับ Facebook ที่ใช้ชื่อว่าแม่นกน้อยพ่อหลอดเสียงอีสานนะครับเขียนข้อความเอาไว้เนี่ยบอกว่าขอบคุณทุกความห่วงใยขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้แม่นกน้อยนะคะแม่ถึงมือหมอแล้วก็ปลอดภัยแล้วนะคะแม่นกน้อยยังไม่สะดวกให้สัมภาษณ์สื่อหรือเข้าเยี่ยมในตอนนี้ค่ะหากมีอะไรอัปเดตแม่จะให้แอดมินอัปเดตผ่านเพจหมอลำเสียงอีสานนกน้อยอุไรพรนะคะติดต่อเบอร์โทรแม่ได้เลยนะคะผู้จัดการ 0917144084 คุณเบลนั่นเองครับทุกคนเรียกได้ว่าตอนนี้นะครับโอ้โหรถเนี่ยก็มีสภาพพลิกคว่ำครับทุกคนแล้วก็เสียหายกันหนักมากเลยทีเดียวนะครับซึ่งหลายคนครับทุกคนก็เข้าไปนะครับเรียกได้ว่าส่งกำลังใจให้กับแม่นกน้อยอุไรพรเนี่ยกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวหลังทราบข่าวว่าแม่นกน้อยครับทุกคนรถเนี่ยพลิกคว่ำนะครับเมื่อคืนนี้คุณแม่ครับทุกคนขับรถยี่ห้อดังนะครับทะเบียนเนี่ยขอต7664จังหวัดอุดรธานีครับทุกคนไปที่งานครับอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับทุกคนแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยหลังจากจบงานนะครับแม่นกน้อยอุไรพรครับก็ได้ขับรถคันนี้กลับทันทีนะครับทุกคนจังหวัดอุดรเนาะก็ปรากฏว่าประสบอุบัติเหตุเสียก่อนนั่นเองนะครับ ทีนี้ครับทุกคนเรามาดูเส้นทางที่แม่นกน้อยอุไรพรเนี่ยได้มีการขับไปครับเห็นบอกว่าเป็นเส้นทางภูเขาทองเมวดีใช่ไหมครับอันนี้คืออ่านเส้นผิดขออภัยด้วยนะต้องบอกว่าทางนี้เห็นหลายคนเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์นะครับว่า ค่อนข้างเขาเรียกว่าอะไรค่อนข้างมี คดเคี้ยวใช่ไหมทุกคนเดี๋ยวเราไปอ่านคอมเมนต์บ้างนะครับ FC แฟนคลับเนี่ยก็บอกว่าขอให้แม่หายไวๆนะครับส่งกำลังใจด้วยครับคุณการทัศนะก็ส่งกำลังใจนะครับอาจารย์บิ๊กภูรินก็บอกว่าบ่เป็นยังหลายด้วยครับแม่หายไวๆนะครับคุณเอ็มออนตลกซันเราก็บอกว่าเป็นห่วงนะครับแม่ขอให้หายไวๆนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าคนในวงการครับทุกคนก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นครับให้กำลังใจแม่นกน้อยอุไรพรเนี่ยกันอย่างล้นหลามอย่างที่บอกครับทุกคนว่าในช่วงนี้นะครับ โอ้โหถนนลื่นเนาะแล้วก็เป็นช่วงที่บางพื้นที่ก็มีฝนเช่นเดียวกันนะครับซึ่งนะครับสำหรับใครที่กำลังเดินทางเนาะไปเส้นทางไหนก็ขอให้ขับขี่กันด้วยความปลอดภัยได้แล้วกันนะครับข่าวอุบัติเหตุนี่คือไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยเนาะในทุกๆแวดวงการนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้แม่นกน้อยอุไรพรกับทุกคนหายจากอาการบาดเจ็บเร็วๆก็แล้วกันนะครับซึ่งเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี้อย่างที่บอกว่าหลายคนเนี่ยตกใจแล้วก็แห่กดไลค์กดแชร์กันเยอะมากๆครับทุกคนซึ่งน้องเบลเนาะผู้ติดตามครับก็บอกว่าเบลขออนุญาตแจ้งข่าวนะคะตอนนี้แม่นกน้อยและเบลเนี่ยเกิดอุบัติเหตุกับพี่เมย์นะครับรถคว่ำตอนนี้ทุกคนปลอดภัยนะคะถึงมือหมอแล้วค่ะซึ่งรถคันนี้เห็นหลายคนบอกว่าทางด้านแม่นกน้อยอุไรพรทุกคนก็คือนั่งเป็นประจำเป็นรถส่วนตัวใช่ไหมครับทุกคนก็ถือว่าอาการตอนนี้เนาะทุกคนก็อาจจะหายห่วงแล้วนะครับทุกคนหายห่วงแล้วเนาะกับอาการของแม่นกน้อยอุไรพรในช่วงนี้นะครับโอ้โหทุกคนซึ่งตอนนี้ก็เป็นข่าวเป็นคราวกันไปนะฮะอย่างคนลูกทุ่งตอนนี้ก็ได้มีการลงข่าวแม่นกน้อยอุไรพรไปแล้วเดี๋ยวเราไปฟังบางช่วงบางตอนครับทุกคนที่ทางด้านพี่ท็อปสราวุธเนี่ยได้ออกมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ
มีข่าวด่วนที่แจ้งมานะครับจากทางทีมงานของคณะเสียงอีสานนะครับว่าในช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานี้ทางแม่นกน้อยอุไรพร ได้เกิดประสบอุบัติเหตุนะครับรถที่แม่เนี่ยนั่งโดยสารเป็นประจำซึ่งปกติแล้วแม่ก็จะมีคนขับนะครับแล้วก็จะมีคนติดตามคนที่ดูแลคุณแม่นกน้อยอุไรพรอยู่ตลอดเลยทีเดียวนะครับล่าสุดนี้นะครับเกิดอุบัติเหตุรถคว่ำครับซึ่งเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะครับบริเวณภูเขาทองเมยวดีหลังจากที่กลับมาจากงานที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับล่าสุดนี้อาการที่ได้อัปเดตนะครับจากทางน้องเมย์คนที่ติดตาม ใกล้ชิดนะครับกับทางแม่นกน้อยนะครับบอกว่าคุณแม่เนี่ยมีอาการคิ้วแตกนะครับและบวมรวมทั้งที่สำคัญคือมีอาการไหปลาร้าหักนะครับอันนี้เป็นจุดที่หนักที่สุดก็คือเรื่องของไหปลาร้าหักโดยแม่นกน้อยนะครับตั้งแต่เกิดเหตุจนถึง การบาดเจ็บแล้วก็การเคลื่อนย้ายร่างนะครับของคุณแม่เนี่ยครับไป ที่โรงพยาบาลคุณแม่นกน้อยเนี่ยมีอาการสติดีครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับถึงมือหมอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับล่าสุดนี้นะครับเรื่องของอาการไหปลาร้าหักเนี่ยยังมีอาการเปลือกตาแตกนะครับซึ่งเป็นอาการล่าสุดที่หลังจากที่เดินทางไปที่โรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะครับแต่สภาพโดยรวมปลอดภัยแม่ไม่ได้มีอาการวิตกหรือว่าตกใจอะไรเท่าไหร่นะครับล่าสุดนี้นะครับทางเมย์ผู้จัดการส่วนตัวนะครับแล้วก็เป็นผู้จัดการของทางแม่นกน้อยอุไรพรและ เสียงอีสานนะครับได้ติดตามไปกับแม่นกน้อยตอนนี้ก็ปลอดภัยแล้วนะครับอาการ โดยรวมๆส่วนใหญ่ก็จะมาจากการฟกช้ำจากแรงกระแทกของ ตัวรถนะครับที่พลิกคว่ำไปนะครับเดี๋ยวคงจะต้องตรวจสอบสาเหตุกันต่อไปนะครับว่าเหตุการณ์นี้นะครับที่เกิดการพลิกคว่ำนี้นะครับเป็นเพราะอะไรแต่ว่าตอนนี้ขออวยพรให้กับคุณแม่นกน้อยอุไรพรนั้นหายดีกันก่อนนะครับนี่คือไลฟ์สดนะครับของเช้าวันนี้ที่เพจคนลูกทุ่งนะครับอัปเดตอาการของแม่นกน้อยอุไรพรให้ทราบกันเดี๋ยวความคืบหน้าอย่างไรบ้างนั้นพี่ท็อปจะรายงานให้ทราบอย่างวันนี้ละเอียดทุก
นะทุกคนก็ถือได้ว่าเป็นข่าวเป็นคราวกันไปนะตั้งแต่เช้าเลยสำหรับแม่นกน้อยอุไรพรกับเหตุการณ์ที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นเนาะกับคนในแวดวงการหมอลำแล้วก็ทุกๆวงการเลยครับทุกคนข่าวอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะครับซึ่งอิ่มข่าวกระแสเองก็ขอให้ทุกๆคนนะครับขับขี่รถด้วยความปลอดภัยเนาะไม่ว่าจะเป็นรถเล็กรถใหญ่ครับนะครับขับขี่กันด้วยความปลอดภัยแล้วก็ระมัดระวังกันด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับเป็นกำลังใจให้กับแม่นกน้อยอุไรพรแล้วก็ผู้ติดตามเนาะทุกคนซึ่งเราไม่ทราบจริงๆว่าใครเป็นคนขับนะครับทุกคนนะสำหรับเรื่องราวนี้เนาะอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้เป็นกำลังใจให้กับแม่นกน้อยอุไรพรนะครับแล้วก็ฝากทุกคนคอมเมนต์มาเนาะคนละ1คอมเมนต์นะครับส่งกำลังใจกันแบบรัวๆเลยนะครับ